กูสมเพช
สมเพศใครเพื่อน
สมเพชมึงไงไอ้สัตว์
เหมือนมึงเก่งอ่ะเอาจริงๆอ่ะ
เก่งกว่ามึงอ่ะ
เอามึงแรงแดงแรงแดงมึงแต้มเท่าไหร่
เหี้ย กูแต้มสี่พันห้ามีกูไอ้เปล่าหืมหืม
หกพันสองกูยังไม่คุยเลยมึงออกมาเจอกูนี่มา
เหี้ย กระจอกปากมึงมันตอแหลเหี้ยแรงโก
เอามึงก็ออกมาดูดิมึงก็ออกมาดูดิ
ไอ้แรงโก ไอ้แรงโก มึงแต้มเท่าไหร่นะ
หกพันสอง
หกพันสองกี่ดาว
สามดาว
ปากมึงมันตอแหล
เอาแล้วมึงเอากี่ดาวละอ่ะมึงยังมึงสองดาวอย่ามาคุยขอร้อง
จะมาคุยพ่อมึงไอ้เหี้ยเดินยังไม่ตรงเลย
ห่วย
วายลองหกพันสองละเมอเปล่า ฝันอยู่หรอ
บอกว่า
แต่
บอกว่าเล่น
ถือ
ก็ยิงอยู่คนเดียว
เกมเนี่ย
ในทีมก็ยิงอยู่คนเดียวนะ
ถือปืนยังไม่มั่นเลย
ในทีมก็ยิงอยู่คนเดียวนะไม่เหมือนใคร
ก็สองคิวสอง
ดีแต่ทำไม่ได้
สองตัวแอคไรงง อาจจะตัวเขาเนาะมึงอะ
โอ้เจมส์เขาแอดหัวไงครับ
Double kill.
เออเจมส์เขาแอดหัวไงไอ้เหี้ย โอ้ดูดูดูไอ้เหี้ยดูดู
มันก็ไม่ได้เก่งอะไรดูดิมันไม่ได้หนีกระสุนปืนน่ะ
ดูไอ้เหี้ยตาย